สวัสดีค่ะ วันนี้คุณน้องจะมาเสนอคลิปสั้นๆ ง่ายๆ เกี่ยวกับการใช้วิวนะคะ วิวก็คือวงล้อวงกลมอันนี้นะคะ เกี่ยวกับการยืดเหยียดกระดูกสันหลังนะคะ ยืดเหยียดหน้าท้องเปิดอกเปิดไหล่นะคะ วิธีการใช้ในท่ายืดเหล่านี้ก็คือหันหลังให้วิว นั่งชันเข่านะคะ หันหลังให้วิวนำวิวมาชิดติดกับ บริเวณใต้สะบักนะคะ ไม่ต้องมาหลังล่างมากนะคะ ใต้สะบักนะคะ แล้วก็ยืดตัวขึ้นเปิดไหล่หงายอกค่ะ ค่อยๆ เอนนอนหงายไปให้บ่านะคะ ท้ายทอยชิดติดวิวนะคะ ค่อยๆ เหยียดแขนยืดอกค่ะ ก้นไม่ยกค่ะ พยายามยืดไปให้ได้มากที่สุดเลย เมื่อยืดได้มากที่สุดแล้วนะคะ ค่อยๆยกสะโพกไป แตะนะคะ ให้ศีรษะ ลงมาให้ใกล้พื้นก้นลอย จากนั้นค่ะ ค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหงายฝ่ามือก็ได้นะคะ จนศีรษะเราชิดติดพื้น ลมหายใจยังคงหายใจตลอด เหยียดขาไปเลยนะคะ ผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ กลับมาช้าๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ค่อยๆเงย เมื่อเรารู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะ ไปใหม่ด้วยกัน ชันเข่าให้เข้ามาใกล้อีกนะคะ จากนั้นขยับวิวมาใกล้ๆใต้หลังให้ใกล้หลังล่างให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยืดอกเงยศีรษะไป มือสองข้างจับวิว เก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้น กลิ้งไปเรื่อยๆศีรษะเราจะไม่หลุดออกจากวิวนะคะ ไปจนข้อศอกวางพื้น ค้างไว้แป๊บหนึ่ง เมื่อรู้สึกว่าเราสบายขึ้น เรายกสะโพกขึ้น หัวเราคงศีรษะเรายังคงใกล้พื้นนะคะ ใกล้วิว ดันขึ้นไปค่ะ ขมิบก้น บีบหนีบต้นขา ค่อยๆกลับค่ะ ค่อยๆคลาย กลับมา นี่แหละค่ะ สองท่าง่ายๆเกี่ยวกับการใช้วิวนะคะ เพื่อยืดเหยียดกระดูกสันหลังยืดกระดูกหน้าอกนะคะ เปิดอกเปิดไหล่นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ